มีประเด็นหนึ่งหลังจากจบเกมที่อาร์เซนอลถล่มลีดส์สกอร์5-0 แล้วก็ผมยังไม่เคยหยิบเอามาพูดเลยนะครับ ก็คือผลงานการลงสนามของเจ้าหนูแม็กซ์ ดาวแมนดาวรุ่งจาก Hale End Academy ของอาร์เซนอลกับการลงสนามในเกมดังกล่าว แล้วก็ลงไปเรียกจุดโทษให้ปืนใหญ่นะครับ ก่อนที่วิกตอร์ โยเกเรสนั้นจะยิงจุดโทษเข้าไปทำให้ปืนใหญ่ออกนำลีดส์ 5-0 ก่อนที่จะจบลงด้วยสกอร์แบบนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในทักษะการเล่นของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับผมด้วยสไตล์รูปแบบของเขา ก็ทำแบบนี้ได้อยู่แล้วครับอย่างเช่นในเกมที่เจอกันกับทีมนิวคาสเซิลที่สิงคโปร์นะครับเจ้าหนูคนนี้ก็ไปเรียกจุดโทษทำฟาวล์ให้กับอาร์เซนอลกันด้วยนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าเลือกส่งเข้าลงสนามในการเล่นตั้งแต่นาทีที่ 60 กว่าๆซึ่งทำให้เขาเนี่ยสัมผัสเกมไปถึง 30 นาทีถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับอาร์เซนอลเป็นอย่างมากกันด้วยนะครับ อันดับแรกครับมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนักเตะวัย 15 แบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ได้เป็นเจ้าของสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดของ premierleague อังกฤษก็ตามนะครับ เพราะว่ารุ่นพี่อย่างอีธาน วานเนรี่นั้นยังคงครองสถิติอยู่ครับ แต่การส่งเขาลงเล่นแบบนี้ครับ โดยที่ไม่ได้ลงเล่นท้ายเกมเพียงแค่ประมาณสัก 5-6 นาทีครับ มันคือความเชื่อมั่นจากมิเกล อาร์เตต้าที่มองว่านักเตะคนนี้นั้นมีความพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆ กับการที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาครับมิเกล อาร์เตต้าถูกตั้งคำถามว่าเขาไม่ค่อยให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งกับการลงเล่น ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนค่อนข้างไม่พอใจกับการที่นักเตะเก่งๆของทีมหลายคนนะครับไม่ได้ถูกลงสนาม อย่างเช่นชาลีปาติโนที่สุดท้ายนั้นก็ต้องถูกปล่อยตัวไปอยู่เดปอร์ติโวลาคอรุญญาในลาลิก้า2นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่ทยอยออกจากสโมสรทั้งที่เป็นนักเตะในเจนที่เชื่อว่าจะเติบโตขึ้นมาสู่ทีมได้นะครับอันดับแรกต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ในปีที่อาร์เซนอลยังไม่มีผลงานที่มันดีมากนักนะครับดังนั้นอาร์เซนอลกันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้นักเตะชุดใหญ่นะครับมีความเสถียรมีความสมดุลหาโครงสร้างของทีมได้ก่อนครับแล้วก็เมื่อทีมมี11ตัวจริงที่มันลงตัวแล้วนะครับถึงจะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งลงสนาม และนักเตะเหล่านั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่สามารถแบกรับความกดดัน ต้องมีความสามารถมีศักยภาพสูงมากพอกับการที่จะได้รับการยอมรับกับการลงเล่น เราจึงได้เห็นว่านักเตะอย่างอีธาน วานเนรี่ ไมล์ ลิสเกลลี่นะครับผมสามารถเบียดขึ้นมาลงสนามให้กับอาร์เซนอลในปีที่ผ่านมากันได้ครับซึ่งณเวลานี้ครับแม็กซ์ ดาวแมนเองก็เป็นหนึ่งคนที่กำลังเติบโตไปในจังหวะเวลาที่มิเกล อาร์เตต้าและก็ทีมงานนั้นได้วางเอาไว้นะครับแต่ว่าจากการลงสนามของเขาในตอนนี้นะครับมันกลับเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งอีกเช่นกันว่า เมื่อคุณเป็นดาวรุ่ง คุณต้องอดทนรอคอยกับโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้า คุณต้องเก่งมากพอจริงๆ กับการที่คุณจะลงเล่นนะครับ โดยเมื่อเราย้อนกลับไปครับปีที่ผ่านมานั้นอาร์เซนอลเสีย 2 นักเตะดาวรุ่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือคนแรกโอบี้ชิโดมาติน คนที่ 2 ก็คือเป็นไอเดนเฮเวน โอบิมาตินนั้นถือว่าเป็นเจ้าของสถิติกับการถล่มประตูมากมายในอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลนะครับผมสุดท้ายเขาไม่ยอมต่อสัญญา แล้วก็ย้ายไปร่วมกับทีมกับแมนยูโดยคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสกับการลงสนามมากขึ้นมากกว่านั้น ซึ่งณตอนนั้นครับมิเกลเอต้าเองถึงขั้นต้องไปคุยด้วยตัวเองกับเรื่องของโอกาสกับการเติบโตในทีมชุดใหญ่ แล้วก็มองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาอดทนรอคอยได้นะครับเขาจะมีโอกาสกับการลงสนามให้กับอาร์เซนอลเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อดูจากกองหน้าของอาร์เซนอล gap ระหว่างวัยตอนนี้ก็ถือว่าทิ้งช่วงกันเยอะเหลือเกินทั้งกับกาเบรียลเชซุสนั้นที่อายุ 29 ปีคายฮาวาร์ที่ 26 ปีเข้าไปแล้วนะครับแล้วเมื่อดูนักเตะหนุ่มๆดาวรุ่งนั้นยังไม่มีใครที่ฉายแววเลยนะครับผมก็ต้องมาถึงโอบี้ชิโดมาตินที่อายุห่างกันเกือบประมาณ 10 ปีกันได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพอเป็นวิกตอร์เยเกเรสแล้วนะครับอายุก็ห่างกันอีกคนนึงครับก็คืออาเดนเฮเวนครับนักเตะคนนี้ก็พอที่จะทำความเข้าใจได้ น้องนั้นฉายแววตั้งแต่เกม pre-season ที่อเมริกากับอาร์เซนอลเจอกับแมนยูความนิ่งเกินวัยของเขาเนี่ยทำให้ปืนใหญ่ก็มองว่านี่คือนักเตะระดับพรสวรรค์ที่จะถูกส่งลงสนามต่อไปในอนาคตนะครับสุดท้ายเขาก็อดใจไม่ไหวกับการที่จะย้ายไปเล่นกับแมนยูเพราะมองว่าการเติบโตขึ้นมาจาก กลางดงของ Red Devils เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่ากับการสอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของ Arsenal นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมองเห็นแล้วว่าสถานการณ์ของแมนยูนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่นะครับกว่าที่จะหา 11 ตัวจริง กว่าที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสโมสรแล้วก็ให้โอกาสดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาได้นะครับแต่น้อยการที่ Arsenal ครับให้โอกาสทั้งอีธานวันรี ไมล์ ลิสเกลลี่แล้วก็รวมถึงล่าสุดนะเจ้าแม็กซ์ ดาวแมนที่อายุเพียงแค่ 15 ปีกว่าๆเกือบ 16 ปีเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าอาร์เซนอลนั้นพร้อมให้โอกาสทุกคนที่มีความสามารถไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่สิ่งสำคัญคุณต้องมีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเท แล้วก็มีความอดทนรอคอยกับโอกาสที่อยู่ตรงหน้า และเมื่อคุณได้รับโอกาสแล้ว คุณก็ควรที่จะคว้ามันมาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องพัฒนาฝีเท้าอยู่เสมอเพราะถ้าหากสุดท้ายนั้นคุณย่ำอยู่กับที่นะครับคุณก็จะไม่ได้ไปไหนนอกจากการลงสนามเพียงแค่ครั้ง2ครั้ง แล้วก็กลายเป็นตัวสำรอง แล้วก็อาจจะต้องโดนปล่อยตัวในต่อไปนั่นเองครับ